สวัสดีครับ นี้เราออกจากท่าตูมแล้วนะครับศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีกำลังมุ่งหน้าไปวัดสามัคคีพิรมย้อนกลับเข้ามาสู่ตัวเมืองปราจีนอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ออกจากนะครับ วัดสามัคคีพิรมก็จะเข้านครนายกต่อก็ต้องกราบขอบพระคุณไปยังแฟนๆชาวท่าตูมด้วยขอบคุณคุณแม่น้องออมสินด้วยนะครับขอบคุณไปยังเจ๊ปองขอบคุณไปยัง เจ๊งิ้มนะครับ ขอบคุณแฟนชาวท่าตูมที่เมตตาลูกกบเสียงหวานนะครับแล้วขอบคุณไปยัง พี่ พี่มุกนะครับ วัดเกาะเขตในด้วยอุดหนุนไปแบบจุกๆมากนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็กำลังมาส่งออเดอร์ให้กับ พี่นพเก้านะครับแล้วก็ แม่ยวนนะครับที่วัดสามัคคีพิรมตำบลวังเดชะอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็จะรถย้อนกลับเข้าสู่องครักษ์บ้านนาเลยนะครับใครอยากจะเอาอะไรก็รอได้เลยของก็ยังเหลือบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วนะครับ ขอบคุณเจเล็กด้วยนะครับที่ช่วยอุดหนุนกันไป นะครับ สวัสดีครับคุณสรายุทธนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับเนี่ยเสียงแห้งๆ <coughs> ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ากินกะทิแน่ๆเลยอะเรากินกะทิ แบบบ่อยๆเสียงคลุมเครือ เหมือนเสมหะพันคออะไรอย่างงี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ป่วยอะไรนะ โรคประจำตัวกบคือภูมิแพ้ ไม่เคยชนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปตำบลบางเดชะต่อนะครับบ้านของพี่นพเก้าคนขยันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ มุ่งหน้าสู่บ้านนานครนายกนี้แล้วก็จะวนกลับมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็น วัดสว่างอารมณ์
เอาแปด
คลองแปดนะครับแล้วก็จะวนกลับเข้ามาทางเส้นบางน้อยอีกนะครับสวัสดีคุณปนัดดาป้อมทะเลนะครับใครจะเอาอะไรก็รีบทักมาบอกได้นะครับผมพอมีของอยู่ในรถบ้างนะครับเป็นบางอย่าง สวัสดีน้องกล้วยสุภาพรนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางมาที่บ้านพี่นพเก้าก่อนตอนนี้อีกประมาณเจ็ดนาทีเนาะ
แปดร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามหนึ่งเก้า
ถึงบ้านของพี่นพเก้านะครับ ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ